บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ก็มาอยู่ที่ทุ่งนาบ่าวไทโส้เหมือนเดิมนะครับผม อ่าคลิปนี้จะมา ดูราคานะครับผมราคาพอดีสอบถามทาง อ่าพ่อค้าแล้วครับเมื่อกี้นะครับผมว่าวันนี้รับซื้อเท่าไหร่นะครับผม และ เราจะมาไล่เรียงนะครับว่าข้าว ราคาข้าวสด ข้าวเจ้าสดปีนี้ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้นะครับผม อ่ามี ราคาช่วงขึ้นช่วงลงยังไงนะครับผม เอฟ ซี นะครับ ก็วันนี้นะครับราคาข้าวก็ อ่าสอบถามทางรับซื้อแล้วนะครับผมว่ารับซื้อที่บ้านเป็นร้านขาย ร้านรับซื้อครับรับซื้อ อ่าข้าวนะครับไม่ใช่แบบเป็นโรงสีใหญ่ครับเป็นโรงสีเป็น เอ่อพ่อค้ารับซื้อครับผม แล้วก็จะไปส่งต่อทางในตัวจังหวัดอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าวันนี้อัปเดตคือราคาร้อยยี่สิบบาทนะครับผมหมื่นละร้อยยี่สิบบาท ถือว่าถูกเอ่อกิโลกรัมละสิบบาทในข้าวกิโลกรัมละสิบบาทสดนะครับขายสดนะครับผม ซึ่งปีนี้ราคาข้าวก็ อย่างว่านะครับผม เริ่มต้นมาก็ดีนะครับผมตอนช่วงต้นเดือนกันยายนนะครับผม ราคาข้าวเจ้าสดเป็นข้าวเจ้าดอนะครับ เอฟ ซี หมื่นละร้อยหกสิบสี่บาทนะครับผม นี่ก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆครับเรื่อยๆนะครับผม ขยับขึ้นราคาขึ้นมาเรื่อยวันละห้าบาทวันละหกบาทนะครับผมราคา จนถึงช่วงประมาณสักเอ่อยี่สิบสี่กันยายนนะครับผม ราคาก็อัพ สูงสุดนะครับผมเป็น อ่าราคาสูงสุดของปีนี้นะครับข้าวเจ้าร้อยแปดสิบสองบาทนะครับ เอฟ ซี หลังจากอ่าวันที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับผมราคาก็ ค่อยๆลงมานะครับผมประมาณวันสองวันนะครับ หลังจากนั้นก็ตกหวบเลย เอฟ ซี ข้าวก็ลงวันละ สิบบาทก็มีวันละสิบห้าบาทก็มีนะครับผม จนถึงวันนี้นะครับ วันนี้ก็ ร้อยยี่สิบบาทนะครับผมสุดยอดเลยราคานะครับปีนี้ น่ากลัวน่าเกลียด มากเลยนะครับ ต่างกันโดยสิ้นเชิงกับราคาข้าวสารนะครับผม ข้าวเปลือก นะครับ เอฟ ซี ทีนี้ก็ให้เนี่ยใกล้แล้วครับใกล้แล้วนะครับเดือน ให้นี้ได้ อยู่ห้าอุ้มครับห้าอุ้มห้าเที่ยวนะครับผม ห้าเที่ยวนะครับ ห้าเที่ยวเที่ยวละประมาณสามสิบกระสอบนะครับผม อ่าประมาณร้อยห้าสิบกระสอบต่อให้เนี่ยประมาณร้อยห้าสิบกระสอบนะ เอฟ ซี ก็ถือว่าเป็นครับเป็นข้าวก็ถือว่าโอเคนะครับผม แถวบ้านผมก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับผมราคานี้เออ ปริมาณขนาดนี้ถือว่าเจ๋วนะครับ เอฟ ซี นะ ตอนนี้กำลังไล่เก็บขอบตามคอนเทนเนอร์นะครับผมเข่าที่ยังเก็บยังไม่หมดนะครับ แล้วก็ลงมาให้ใต้นะครับ เอฟ ซี นะ ตอนนี้ได้เลยห้าเที่ยวนะครับห้าเที่ยวนะครับผม เสร็จแล้วก็จะไปขายเลยจะไปดูราคาว่าวันนี้ราคา ขายจะได้กี่บาทในพี่น้องโอ้สิ่งแต่ราคาเลยพี่น้องนะครับผมบอกไปมากกับศูนย์ราคานะครับผม ค่าค่าจ้างรถนวดก็เท่าไรแล้วนะครับผม อะไรละหกร้อยนี่สินะ อันนี้ก็ประมาณสัก อันนี้ห้าอันนี้ หกสิบเอ็ดไร่นะครับผม หกพันเลยนะครับผมจ่ายค่ารถนวดก็หกหกพันบาทแล้วนะครับ แปลกเลยราคาข้าวนะครับผม รัฐบาลไหนมาก็เหมือนเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะสิ ราคาข้าวก็ไม่ต่าง นะครับ เนี่ยเกี่ยว เก็บงานนะเก็บงาน ถือว่าเกี่ยวดีมากนะ ทางโชเฟอร์เกี่ยวดีมากเกี่ยวเกี่ยวช้าเกี่ยวไม่รีบเกี่ยวไปเรื่อยนะ ใช้ฝีมือ ข้าวก็ไม่หล่นนะใช้ได้นะครับผม อันนี้คือลูกค้าประจำครับ คือก็ใช้บริการประจำนะครับผมทุกปีนะครับ เอฟ ซี บาวบาวบาวี บาวีแล้วเกี่ยว อ่าการเก็บ ตอนนี้รถเก็บ นะครับผม เดี๋ยว สวย อ่า วันนี้รถรถรถหกล้อเต็มหรือเปล่ารถหกล้อไม่น่าเต็มครับไม่น่าเต็มก็เกือบเกือบเกือบเต็มเลยหกล้อนะครับผม นนรถหกล้อหกล้อ เกือบเต็มนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ได้เงินเท่าไหร่วันนี้นะครับผม ขายได้เท่าไหร่นะครับ ข้าวเจ้า กลางกขสิบห้านะครับผม วันนี้ไม่ได้ไปหาทีมงานนะพี่นะก็ ดูรถเกี่ยวนะครับผม นี่ก็น้ำห้วยนะน้ำห้วย นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวก็ทำการปิดน้ำนะครับผมเอาไว้ทำนาปรังนะครับ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเสร็จก่อน นะครับผม อ่ารถเกี่ยวก็ดีอย่างนะพี่นะ ไอ้พวกฟางนี่เราก็จะอัด อัดฟางนี่ก็ไว้ให้ควายปีหน้านะครับผม ส่วนที่อยู่กับพื้นก็เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยหมักให้กับต้นข้าวเราต่อไปนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าพวกนี้เป็นปุ๋ยชั้นดีนะครับผม สมัยก่อนพากันเผาทิ้งนะครับเออไม่ผ่านนะครับผม นี่ก็เริ่มลงไฮไตนะครับผมนี่คุณลงไฮไตเลยครับ อ่าแล้วก็มาดู อ่าราคาข้าวเอ่ออย่างอื่นบ้างนะครับ เอฟ ซี นะ อ่าเป็นอ่าร้านรับซื้อข้าวแถวบ้านผมนะครับผมอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครนะครับ เอฟ ซี อ่าข้าวเจ้าแห้งนะครับผมหมื่นละร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผม ข้าวกขหกหมื่นละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับผม เอฟ ซี ข้าวเหนียวรวมนะครับผมหมื่นละร้อยสี่สิบบาทนะครับ เอฟ ซี ไม้ยูคาอ่าลงแล้วนะครับผมเก้าร้อยห้าสิบบาทต่อตันนะครับ ไม้รวมสามร้อยห้าสิบบาทต่อตันนะครับผม ซึ่งราคาแต่ละสถานที่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับผม อ่าก็มาแจ้งราคาให้ เอฟ ซี ได้ทราบกันนะครับผม เอฟ ซี นะ ส่วนข้าวเหนียวเออข้าวเจ้าสดก็ หมื่นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับวันนี้นะครับผม วันนี้ครับวันนี้นะครับ เอฟ ซี ลงให้ไตเลยนะครับ เอฟ ซี นะ เนาะอีกคันหนึ่งเนาะอีกคันหนึ่ง ไกลๆครับผม <coughs> โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูข้าว ในรถที่ว่าเยอะขนาดไหนเลยนะครับผมไปครับ นี่ครับ เอฟ ซี นะ คือถ้าเคลียร์หมดก็จะเกือบเต็มนะครับเกือบเต็มหกล้อนะครับผม นี่ก็ประมาณเอ่อ สี่เที่ยวนี่ครับสี่เที่ยวนะครับผม เหลืออีกมาสักสี่เที่ยวอีกนะครับผมก็เกือบเต็มนะครับผม เอฟ ซี โอเคครับ ทีนี้ก็ขอไว้ที่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูราคากันครับราคาว่าจะ แต่เยอะสักแค่ไหนนะครับผมกี่บาทนะครับผม รู้เป้าหรือเปล่านะครับ โอเคครับรอสวัสดีครับ